Tell me what you're looking for. Yeah, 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 yeah. Do you love me? Do you love me?
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ แอล ดีไซน์ ดวง Channel ครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของดวงชะตาชาวราศีมังกรกันนะครับ ชาวราศีมังกรนั้นน่ะลัคนาก็จะอยู่ที่ตรงราศีมังกรนะครับ จะมีดาวเสาร์เป็นดาวที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นไปของ ดวงชะตานะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดาวเสาร์ได้อยู่ที่ตรงราศีกุมเป็นเรือนกดุมภะของลัคนาราศีมังกร ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์จะส่งผลให้ชาวราศีมังกร มีเกณฑ์ผูกพันถึงคำว่ารายได้ เป็นช่วงเดือนที่ชาวราศีมังกรนั้นมีความมุ่งมั่นในการที่จะสร้างรายได้ ดวงชะตาผูกพันกับคำว่าการเงินในช่วงหนึ่งเดือนนี้สำหรับชาวราศีมังกร สามารถสร้างรายได้ได้อย่างแบบว่าจากหลายทิศหลายทางนะครับ โดยเฉพาะชาวราศีมังกรที่มีหลายอาชีพด้วยนั้นก็จะสามารถสร้างเม็ดเงินได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้จากหลายช่องทางและก็มาจากหลายอาชีพด้วย สภาวะการเงินของชาวราศีมังกรจึงมีความมั่นคงในระดับที่สามารถหมุนเงินได้ดี สามารถจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เข้ามาได้อย่างลงตัว รายได้ที่เข้ามานั้นจะมาทั้งจากต่างประเทศและก็ต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเงินที่ได้จาก ประกัน หรือได้จากการเจ็บตัวความเสียหายนะครับ เรียกว่าจะเป็นดวงชะตาที่มีในเรื่องของทุกขลาภ คือเจ็บตัวก่อนแล้วได้เงินด้วย หรือได้เงินจากการทำประกันชีวิตเอาไว้ การทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจาก คำว่าประกันได้เหมือนกัน และยังส่งผลถึง เรื่องของการถูกยืมเงินไปก็จะได้คืนเหมือนกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพื่อนฝูงของชาวราศีมังกรที่เคยหยิบยืมเงินของคุณไปก็จะมีเกณฑ์ที่จะนำมาคืนให้ในเดือนนี้ ดาวอังคารที่มากุมลัคนาราศีมังกรนั้นมาจากเรือนลาภะและก็เรือนพันธุ ก็เป็นไปได้ว่าชาวราศีมังกรนั้นจะมีในเรื่องของลาภผลประสบความสำเร็จในเรื่องการเสี่ยงโชค จะได้ลาภในเดือนนี้ลาภอันมาจาก เลขที่บ้านเลขที่รถก็จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรนั้นมีโชคในเดือนกุมภาพันธ์นี้คอยตามดูแล้วกันนะสำหรับเลขที่บ้านแล้วก็เลขที่รถ และตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับรถนั้นก็จะมาเกี่ยวพันทำให้ ชาวราศีมังกรนั้นมีโชคลาภได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น ทะเบียนรถหรือว่าบ้านเลขที่นะครับตัวเลขที่มันอยู่ในบ้านที่คุณเห็นในช่วงของเวลาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็มีเกณฑ์อยู่เหมือนกัน ส่วนดาวศุกร์ที่เข้ามากุมดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นมาจากภพปุตตะและก็ภพกัมมะนั่นมันหมายความว่า งานอะไรก็แล้วแต่ที่รอคอยมา ที่ได้ลงทุนมาจะเริ่มผลิดอกออกผลผลกำไรจะเริ่มเห็นในเดือนนี้ งานที่เคยเริ่มต้นทำเอาไว้ก็จะเริ่มแสดงผล ถึงความสำเร็จออกมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวอังคารกับดาวศุกร์ที่มากุมดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นได้ เรียกว่าเป็นคู่มิตรในดวงชะตา จะเป็นช่วงเดือนที่ชาวราศีมังกรนั้นทำอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฝูงได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายของตนเองได้รับการช่วยเหลือไม่ว่าจะประกอบกิจการงานใดก็แล้วแต่ก็จะประสบความสำเร็จในช่วงของเดือนนี้ด้วยเช่นกัน สำหรับคนที่รองานอยู่ในเดือนนี้ก็จะได้รับการติดต่อให้ได้เข้าร่วมงานนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่มีเพื่อนของคุณทำอยู่เนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการ ชักนำจากเพื่อนของคุณให้ได้เข้าไปทำงานด้วยกัน สำหรับคนที่มองหางานใหม่ในเดือนนี้ก็จะ ได้รับการชักจูงจากเพื่อนคุณลองหาข้อมูลจากเพื่อนของคุณก็แล้วกันนะครับเพื่อนของคุณน่ะจะสามารถแนะนำงานที่ดีให้กับคุณได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เช่นกันสำหรับชาวราศีมังกร แต่สำหรับบางท่านนั้นที่เป็นชาวราศีมังกรนั้นก็จะ ได้รับข่าวดีในเรื่องของการ ปรับเงินเดือน นะครับเพื่อให้มีรายได้มากเพิ่มมากขึ้นนะครับได้รับข่าวดีในเรื่องของการได้โบนัสได้ กำไรในเรื่องของผลประกอบการนะครับถ้าสำหรับคนที่มี กิจการเป็นส่วนตัวเปิดบริษัทในลักษณะนี้ ผลประกอบการที่เคยลงทุนลงแรงมาลงสมองลงความคิดมาเนี่ยก็จะเริ่ม มีแนวโน้มเห็นทางในเรื่องของรายได้ที่จะเข้ามามีมากขึ้น สำหรับที่เป็นกิจการส่วนตัว แต่สำหรับคนที่ทำงานประจำหรือว่ารองานอยู่เนี่ยก็จะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จในเรื่องของทั้งรายได้แล้วก็ทั้งตัวงานที่ทำด้วยงานที่คุณทำเนี่ยจะเป็นงานที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของ รายได้พิเศษด้วยซึ่งเป็นเงินพิเศษที่จะได้เพิ่มขึ้นมา แต่สำหรับท่านที่ทำงานร้านอาหารเนี่ยก็จะมีในส่วนของในเรื่องของการได้ทิปคือการได้เงินพิเศษจากลูกค้า ได้แบบเป็นการส่วนตัวคือว่าลูกค้าเขาประทับใจในการบริการของคุณเนี่ยในการดูแลของคุณเนี่ยมันเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าลูกค้าก็เลยให้ ทิปพิเศษนะครับสำหรับ ให้คุณเป็นขวัญกำลังใจเพราะเป็นช่วงเดือนที่คุณมีผลงานที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆก็เลยทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นจาก หลายๆทางหลายช่องทางที่คุณได้สร้างเอาไว้เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยที่มีหลายอาชีพมีมีช่องทางรายได้ที่ หลากหลายเนี่ยก็จะดูค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าชาวราศีมังกรที่มีอาชีพเดียวมีรายได้ทางเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ย มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานมากขนาดไหนก็จะได้รับเงินได้รับ ความพิเศษในเรื่องของรายได้มากกว่าคนอื่น มาถึงเรื่องของความรักกันบ้างครับ ชาวราศีมังกรเนี่ยจะ มีโชคดีในเรื่องของความรักด้วยในเดือนกุมภาพันธ์นี้เพราะว่าดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับคำว่าความรักอย่างตรงตัวเลยศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเนี่ยคือเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับความรักของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีสำหรับบางคู่เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการแต่งงานกันในเดือนนี้ด้วยเพราะว่าเรื่องของความรักเนี่ยได้มากลุ่มดวงชะตาเนี่ยสำหรับบางคู่ได้แต่งงานกันนะครับแต่สำหรับบางคู่เนี่ยก็จะได้พบรักกันโดยบังเอิญนะครับจาก การทำงานที่ใหม่นะครับแบบว่าคุณได้ไปทำงานในที่ใหม่เนี่ยก็จะไปถูกอกถูกใจกันนะครับในเรียกว่าได้เพื่อนร่วมงานมาเป็นแฟนกันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าพบรักกันในที่ทำงานนะครับเกิดความเข้าอกเข้าใจกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมันจึงก่อเกิดเป็นในเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยก็เลยทำให้ มีความรักแก่กันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์นี้ยังเป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยก็จะเป็นราศีที่ มีความโดดเด่นในเรื่องของความรักพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนก็จะได้แฟนในเดือนนี้แหละแต่สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วคบหากันมาอยู่แล้วเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกันเลยนะครับสำหรับ ชาวราศีมังกรเนี่ยก็มีดวงในเรื่องของการแต่งงานด้วยนะครับในเดือนนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามมาถึงเวลานี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการรับชมนะครับก็กดติดตามไว้ด้วยละกันแล้วก็แชร์สามารถแชร์บอกเพื่อนของคุณได้ด้วยนะครับที่เกิดในราศีนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
What the hell is going on down there?